ไฮไลท์ ไฮไลท์นำ ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อช่วงนี้ป้าเดือนงานหลายหลายเทิงบ่ค่อยมีเวลานำพี่น้องเอ้ย ซั่วสิได้ขึ้นไลฟ์แต่ละอัน แบตเตอรี่ก็เสียบไฟบ่อยู่ มีแต่แนวเป็นๆ มันเป็นโรคซับจาง สวัสดีค่ะ1 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อมาให้1 ล้านดวงใจแล้ว พี่น้องเอ้ยทางพี่ก็1 ล้านทางพุ่นก็1 ล้าน โอ้ยรีดผ้าก่อนบัดนี้ มาให้ส่ำใดก็ดีใจเบิดล่ะพี่น้อง ผู้หนึ่งบ่มาผู้หนึ่งก็มาก็ยังดีใจอยู่ สวัสดีค่ะ2 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง2 ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆมาส่ำใดได้ก็ดีใจเบิดล่ะผู้ขา พ่อหน้าอันนั้นบ่เหงาจักหน่อยโอ้ พ่อหน้าไลฟ์บ่เหงา เพราะว่ามื้อหนึ่งไปเบิ่งคนก็บ่ได้จักกี่คนดอกพี่น้องไปเบิ่งผู้หนึ่งก็ยังผู้หนึ่ง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อก็บ่ได้ยินดีพี่น้อง จั่งซี้ล่ะไปเบิ่งเขาขึ้นไลฟ์ก็ไปเบิ่งอยู่จั่งซี้ล่ะ ผู้เพิ่นอยู่ประเทศนอกเพิ่นมาเบิ่งเราก็ไปเบิ่งเพิ่น ก็บ่ได้หนีจากเพิ่นจักเที่ยจนว่าอยู่พอปานนั้นล่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยน้องหมวยคนสวยเอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ เม้น แรกเลยเม้นแรกมื้อวันเลยขอบคุณเด้อ ขอบคุณ5 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ไปจั่งใดน้อ ไปฮอดไสแล้วน้อน้องหมวยนี่เนาะ มื้อนั้นป้าเดือนคือยังเห็นอ้าวมันผู้ใดมาอีกแล้วฟ้าวเด้อป้าเดือนไปอั่น เขากดออดป้าเดือนไปอย่าคาวเด้อน้องหมวย โอ้ยเขากดออดอิหยังอีกแล้ว ยังรีดผ้าอยู่ คือกดดูแท้ มีคนไปรับแทนแล้วล่ะพี่น้อง นั่นเขาบ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกเขาอยู่ซื่อๆเขาเลยไปรับดอก อันมีสองโพสต์อันน่ะ มีสองโพสต์ใหม่อ๋อมีสองโพสต์ใหม่ มีสองโพสต์ใหม่ ขอบคุณหลายๆเด้อน้องเมย์มาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือน มื้อวานป้าเดือนก็ไปลพบุรีมากลับมาค่ำอยู่พี่น้อง กลับมานำลูกพอดีลูกไปเฮ็ดสติกเกอร์ ลูกเขาไปเฮ็ดสติกเกอร์เขาไปติดสติกเกอร์เขาสิแล่นงานเขาเลยไปติดสติกเกอร์ เลยเอาของไปส่งเขาก็เลยไปนำลูกมื้อวานนี่ซั่วกลับเข้าบ้านก็ค่ำค่ำเลยมื้อวานนี่ ขอบคุณหลายๆเด้อน้องเมย์ลงโพสต์ใหม่เดี๋ยวป้าเดือนสิไปเบิ่งน้องเมย์ลงโพสต์ใหม่ เดี๋ยวสิไปเบิ่งให้ ขอบคุณ1 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณ1 ล้านดวงใจ ขอบคุณ2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆ นี่ผ้ากองท่วมหัวบ่ได้อยู่สองมื้อผ้าหลายหลายน้องเมย์ ผ้าหลายคักหลายแน่ บ่ได้อยู่สองมื้อสามมื้อผ้าหลายคัก สวัสดีค่ะ เอลินมัง Thank you you so much. Welcome the my house Duangduean Thank you. ขอบคุณหลายๆเด้อคุณเอลิน